ครับแล้วตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกเดินทางไปทำกิจกรรมที่พัทยานะครับ Let's go.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หาดจอมเทียนนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับกลุ่มเราก็จะมาทำเอ่อกิจกรรมนะครับ เพื่อส่วนรวมนะครับเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ ผมก็ซึ่งกลุ่มเราเนี่ยจะได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มแรกนี่จะไปที่บางแสน กลุ่มที่สองก็จะไปที่หาดจอมเทียนก็คือที่นี่ครับผมซึ่งมีขยะมากมายครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมานั่งนั่งกันแถวนี้นะครับ แล้วก็จะทิ้งขยะแบบเรี่ยราดนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปเลยครับ
โอ้ทะเลแสนงาม
ร่วมกันเก็บขยะนะคะ บริเวณชายหาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นขวดพลาสติกนะคะ แล้วก็ถุงขนมต่างๆ กล่องโฟมค่ะ แล้วก็ซึ่งขยะเหล่านี้นะคะ จะส่งผลเสียให้กับสภาพแวดล้อมต่างๆ หลาย ๆ ด้านค่ะ
อ่าเช่น ระบบนิเวศวิทยานะคะ ระบบเศรษฐกิจ ระบบการท่องเที่ยว สิ่งแวดล้อม อีกทั้งขยะเหล่านี้ยังทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลงด้วยค่ะ
เราก็จะไปเริ่มเก็บขยะกันเลย
ลองอยู่ในทะเล อยากจะไปชายหาดอ้อยไม่ได้เดี๋ยวหน้าจะดำ ดำเพราะแดดมันมียูวี เลยต้องทาครีมกันแดดของดีๆตั้งสองพันแปดอ้อยขอยืมหน่อยนะเธอว้าวแต่ตอนนี้ท้องร้องโอ้ยอยากกินอาหารทะเล เอาเมนูมาเสพี่ชายกุ้งมังกรหมึกย่างตัวใหญ่หอยนางรมราคาเท่าไหร่อ้อยสั่งกระเพราเหมือนเดิม โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ในทะเล Yeah.
ครับนี่คือสภาพชายหาดบางแสนนะครับ ที่สกปรกมากครับ ดูนะครับ สังเกตได้จากเศษอาหารนะครับ ที่คนมากินแล้วทิ้งไว้นะครับ ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะครับ ใช้ไม่ได้เลยครับ นี่เป็นแค่จุดเล็กๆบางส่วนนะครับ ที่เราได้เก็บภาพไว้นะครับ ครับ เพื่อให้ชายหาดมันสะอาดนะครับสำหรับ วันนี้ก็ชายหาดก็ค่อนข้างสกปรกมากนะครับ ขยะเยอะมากเลยครับ ดูผลงานครับ นี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บเลยดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ
สดใส มองเห็นเรือใบ ล่องอยู่ใน ทะเล อะปุกกระจูปูกู ตาละเลหลิวติว
เป็นไงบ้างครับทำความดี
อ๋อรู้สึกดีมากเลยค่ะ
อืม
กระจู ประตู
กลุ่มของผู้ผมนะครับขอฝากถึงทุกๆคนนะครับ เกี่ยวกับการทิ้งขยะตามชายหาดหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เพราะว่าการทิ้งขยะตามแหล่งท่องเที่ยวหรือชายหาดนี้จะก่อให้เกิดมลพิษทางสภาพแวดล้อมนะครับทำให้ ไม่น่าท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้นกลุ่มของพวกเราได้ตระหนักถึงปัญหานี้นะครับ จึงได้มาทำการรณรงค์เก็บขยะตามชายหาดนะครับ เพื่อที่จะให้สังคมของเราน่าอยู่มากขึ้นนะครับ แล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวของคนในประเทศและต่างประเทศนะครับ ดังนั้นกลุ่มของเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส